นั่นแหละน้องมันน่าลองปะล่ะ เอาปะแต่พี่ทำให้กิน
เราก็ขี้แตกอีกหรอกพี่ชิวเอาอีกอย่างหนึ่งอ่ะน้องกินเบ็ดซะที่ไหน เป็นไงเฮียจอไข่อ่ะเปลือกยังตกไปเลย
เอาน่าคนเราอ่ะมันต้องมีผิดพลาดบ้าง
เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ
Yogurt, lime, and hot sauce to my Shin Ramyun. And because it's the weekend, I'm able to try it. Mix all the ingredients together. You get this creamy,
เอาโยเกิร์ตมาใส่มาม่าเนี่ยนะมันจะได้เหรอ เออ แต่ก็น่าทำแม่ไปหาแนวร่วมดีกว่า น้อง
มีอะไรพี่ชิว
พี่มีเมนูแปลกๆมาให้ลองน้องเกิดมาทั้งทีต้องลอง
เมนูอะไรอีกอ่ะพี่ชิว
นี่ นี่น้องนี่น้องดูนะ
Greek yogurt, lime, and hot sauce to my Shin Ramyun.
โอ้โห
And because it's
ทำไมน้องน่ากินหรอ
น่ากินอะไรน้องฟังไม่รู้เรื่อง
เออจริงด้วยน้องยังเด็กอยู่นี่นา แต่น้องเห็นภาพใช่ไหมน้อง
ก็เห็นอยู่มาม่าใส่โยเกิร์ตแล้วก็ใส่ซอสพริก
นั่นแหละน้องมันน่าลองปะล่ะ เอาปะแต่พี่ทำให้กิน
เราก็ขี้แตกอีกหรอกพี่ชิวเอาอีกอย่างหนึ่งอ่ะน้องกินเบ็ดซะที่ไหน
เออจริงด้วยแฮะน้องไม่กินเผ็ด แล้วเมื่อไหร่จะหัดกินเผ็ดเนี่ยจะได้กินอะไรอร่อยๆแบบคนอื่นเขาแหม่อย่างนี้พี่ต้องหาแนวร่วมใหม่แล้วสินะ ชิต้า น้องตามพี่มาเร็ว เร็ว
โอ้ย เห็นแล้วหิวเลย ข้าวผัดมาม่าก็เคยทำแล้ว มันจะมีเมนูอะไรแปลกๆที่เรายังไม่เคยทำอีกไหมเนี่ย
นี่ไงเมนูแปลกๆมาม่าต้มยำโยเกิร์ตใส่ซอสพริก
Me to add Greek yogurt, lime, and hot sauce to my Shin Ramyun. And because it's the weekend, I'm able to try it.
เฮ้ย
Mix all
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ดิเฮียแต่ขี้แตกหรือเปล่าไม่รู้แต่น้องไม่กิน
โอ้ยน้องไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวพี่กับชีต้าลองเองใช่ไหม
จัดเลยพี่ชิวกำลังดูของกินอยู่พอดีเลย เนี่ย ตอนเนี้ยหิวมาก
ขอให้พี่สองคนโชคดีแล้วกันอย่าขี้แตกนะ
โอ้ยน้องขี้ไม่แตกหรอกแค่ซอสพริกมาม่าแล้วก็โยเกิร์ต รสชาติมันต้องนัวมากๆแน่เลย ไปชีต้าลุย
ไปดิพี่ชิว
มาเดี๋ยววันนี้เชฟชิวโชว์ฝีมือเองน้ำขิงที่ว่าทำกับข้าวอร่อยอร่อยอ่ะไม่ต้องคิดซ้ายแล้วมั้งถ้าพี่ออกลงเองอ่ะ
มันจะดีมากเลยพี่ชิวถ้าพี่ชิวไม่โม้อะ
นั่นดิพี่ชิวอะไรก็ดีติดโม้ไปหน่อย
<laughs> มันเป็นธรรมดาคนแล้วอ่ะมันก็ต้องมีโม้ไม่คุยกันบ้าง
ทำเลยพี่ชิวน้องอยากเห็นคนแย่งกันเข้าห้องน้ำแล้ว
โอ้โหน้องขี้ไม่แตกหรอกพี่ชิวทำเลย
รอดูเลยเดี๋ยวพี่โชว์ฝีมือเอง
จะกินได้ไหมเนี่ยเฮียพี่ชิวทำอ่ะ
กินได้ดิน้องก็แค่ต้มมาม่าเองถ้าพี่ชิวต้มมาม่ากินไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรกินแล้ว
เป็นไงเฮียตอกไข่อ่ะเปลือกยังตกไปเลย
เอานะคนเราอ่ะมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง
ชิต้าซอสพริก
เออลืมเดี๋ยวนะ
แม่เย็นนี้กินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรอ่ะข้าวผัดไหมหรือจะกินกะเพรา
อะไรก็ได้แม่ตอนนี้หิวแล้ว
อืม
อุ้ยแม่กินแล้วอ่ะกินเหมือนคนต้มมาม่าเลย
นู่นไงสามหนุ่มทำอะไรกันนั่นอ่ะไปะเข้าไปดูกันปะ
เฮ้ยชิต้า ได้แล้ว
เฮ้ยก็น่ากินอยู่นะ
ทำอะไรกันนะชิว
เฮ้ยพี่ชิวต้มมาม่ากินเหรอกินด้วยดิหิวอ่ะ
แน่ใจเหรอเจ๊
ทำไมอ่ะก็แค่มาม่าถ้าเกิดว่าพี่ชิวต้มมาม่าไม่ได้อะก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว
งั้นนั่นนะสิ
แต่นี่มันไม่ใช่มาม่าธรรมดานะ
มันไม่ธรรมดาตรงไหน ก็แค่หมาม่าเห็นเห็นอยู่เนี่ย
อืม
มันคือมาม่าใส่โยเกิร์ตแม่
ฮะกินได้เหรอ
โอ้ยนี่พี่ทำตามคลิปดังใน TikTok เลยนะ คนละต้อง300,000จะกินไม่ได้ได้ยังไง มาลองกัน อืม
หืออะไรพี่ชิว
แล้วเป็นไงอะรสชาติอะ
นั่นดิพี่ชิว
อร่อยเปล่า
มันนัวๆเปรี้ยวๆ ก็ได้อยู่อะมาลองชิมดิ
มาพี่ชิวหนูขอลองก่อนเลยหนูอะมั่นใจตัวพี่ชายคนนี้มาก
ดีมากเลยไอ้น้องรักอ่ะ ลองเลย ปูอัดด้วยปูอัดด้วยปูอัดด้วย
บอกเลยพี่ชิวรสชาติมันแบบมันเปรี้ยว บอกเลยพี่ชิวใช้ได้อร่อยหนูกินปวดมั่ง
ปูอัดเป็นไง
ปวดยิ่งอร่อยเลย
แม่จะลองดีไหมอะ
เอาดิ ก็เห็นชิวบอกว่าดังใน TikTok นี่ คนกดไลค์ตั้ง300,000กว่า แต่น้ำขิงลองก่อนเลยนะ
อืม มันก็ได้อยู่นะแม่ลองดิ
เอาเนาะ ลองชิมดิ
เป็นไงเป็นไง
ก็ได้อยู่นะ เข้มข้นเข้มข้นอยู่
เป็นไงบอกแล้วถ้าเชฟชูออกโรงนะน้ำขิงอะชิซาไม่ได้เลย เพื่อนๆครับถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงลองมาทำกันได้นะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มปรุงตามใจชอบเลยครับอร่อย
ใช่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็กินต่อดีกว่า
ไป
แบ่งพี่มั่งแบ่งพี่มั่ง
หนูขอปวดหนูขอปวด
พี่ขอเลยยังไม่ได้ชิมเลย อร่อย